สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการ All Around the World ค่ะรายการที่รวบรวมเรื่องราวรอบโลกที่น่าสนใจนะคะพูดคุยบอกเล่าสู่กันฟังเจอกันทุกวันจันทร์ในช่วงเวลานี้ค่ะ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง หกนาฬิกา เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลธัญบุรีอาทิตยาปกทานังรับหน้าที่ดำเนินรายการและแน่นอนนะคะวันนี้เรื่องของเรานะคะในสามสิบนาทีต่อจากนี้นะคะก็มีเรื่องที่ต้องเรียกว่า อยู่ในรอบโลกเนี่ยแหละค่ะจะมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยข่าวข่าวข่าวสารเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะในรอบโลกของเราเนี่ยนะคะแต่ว่าวันนี้จะมีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะเริ่มต้นกันกับเรื่องที่เรียกว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เปรียบเทียบกับในบ้านเราได้นะคะเพราะมีการเปิดเผยข้อมูลนะเกี่ยวกับผลสำรวจของข้าราชการเวียดนามค่ะเงินเดือนน้อยกว่าไทยมาเลเซียและกัมพูชาค่ะ เรื่องราวนี้นะคะจาก The Better ค่ะผลสำรวจค่ะพบว่าเจ้าหน้าที่รัฐของเวียดนามมีรายได้ต่อเดือนเฉลี่ยน้อยกว่าชาติเพื่อนบ้านในอาเซียนพบว่ารัฐบาลนะคะไม่ปรับขึ้นมาสี่ปีแล้วค่ะ หนังสือพิมพ์เวียดนามนิวส์นะคะรายงานว่าเจ้าหน้าที่รัฐในเวียดนามส่วนใหญ่ของประเทศมีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่สิบล้านดองเวียดนามนะหรือว่าราว หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะซึ่งเทียบเท่ากับร้อยละสิบแปดของค่าจ้างภาครัฐโดยเฉลี่ยในไทยร้อยละสามสิบสี่ในมาเลเซียและร้อยละห้าสิบเก้าในกัมพูชาค่ะ ค่าจ้างในภาครัฐของเวียดนามนะคะถูกปรับขึ้นค่าอาช้ากว่าค่าจ้างของแรงงานเอกชนค่ะเนื่องจากว่าฐานค่าจ้างสำหรับเจ้าหน้าที่รัฐไม่ได้รับการปรับเพิ่มมาเป็นเวลาเกือบสี่ปีแล้วนะคะข้อมูลจากกระทรวงกิจการภายในของเวียดนามระบุว่าจำนวนผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเดือนและก็เบี้ยเลี้ยงจากงบประมาณของรัฐซึ่งรวมถึงผู้ได้รับผลประโยชน์จากการคุ้มครองทางสังคมอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดล้านคนในปี สองพันสิบเก้า ค่ะในระหว่างที่บ้านเรานะคะเราบอกว่าเงินเดือนของข้าราชการเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะน้อยแล้วเนี่ยในต่างประเทศนะอย่างที่วันนี้นำมาเสนอกันนะก็คือที่เวียดนามนะคะคุณฟังคะต้องบอกว่าข้าราชการของเขาเนี่ยไม่ได้ปรับเพิ่มเงินเดือนมานานมากแล้วนะคะแล้วก็เงินเดือนส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยรายได้เฉลี่ยก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะคะพูดถึงเรื่องของรายได้พูดถึงเรื่องของแรงงานวันนี้มีเรื่องราวนะของอ่าเรื่องของการกลัวการถูกทดแทนนะก็คือการถูกทดแทนกำลังคนหรือว่ากำลังมนุษย์นะคะซึ่งล่าสุดค่ะทางแกรมมี่เนี่ยเขามีการออกกฎใหม่นะคะเพลงต้องเกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์เท่านั้นนะคะจึงมีสิทธิ์เข้าชิงรางวัลเพื่อป้องกัน เอ ไอ แย่งงานคนค่ะข้อมูลนี้นะคะจากมติชนออนไลน์ค่ะ รอยเตอร์สนะคะรายงานสถาบันการบันทึกเสียงนะซึ่งมีการประกาศเมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมานะคะว่าผลงานจากฝีมือมนุษย์เท่านั้นที่มีสิทธิ์เข้าชิงรางวัลแกรมมี่โดยสถาบันผู้มอบรางวัลใหญ่ที่สุดในวงการเพลงระดับโลกนั้นพยายามหาทางควบคุมการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ในอุตสาหกรรมดนตรีค่ะภายใต้กฎหมายนะคะที่ปรากฏในข้อกำหนดของรางวัลแกรมมี่มีการระบุนะคะว่าห้ามผลงานเพลงที่เกิดจากฝีมือ เอ ไอ ทั้งหมดเข้าชิงรางวัลค่ะแต่ผลงานเพลงที่มีการใช้ เอ ไอ ช่วยเป็นบางส่วนอาจจะมีคุณสมบัติเข้าชิงรางวัลบางสาขาได้ค่ะผลงานเพลงที่ไม่มีฝีมือมนุษย์ร่วมด้วยเนี่ยไม่มีสิทธิ์ในการเข้าชิงรางวัลใดๆทั้งสิ้นทางนี้นะคะในข้อกำหนดใหม่ยังระบุว่าบุคคลใดๆก็ตามที่มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ผลงานเพลงจะต้องมีส่วนร่วมอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในอัลบั้มเพลงนั้นๆนะคะจึงจะมีสิทธิ์เข้าชิงรางวัลโดยในอดีตที่ผ่านมาค่ะทั้งโปรดิวเซอร์นักแต่งเพลง sound engineer หรือว่าศิลปินนักร้องนะคะสามารถมีชื่อเข้าชิงรางวัลอัลบั้มแห่งปีถึงแม้จะมีส่วนร่วมในผลงานนั้นๆเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ นับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริษัท OpenAI เปิดตัว ChatGPT นะคะแชทบอทฟรีที่สนับสนุนโดย Microsoft Corp เอ็ม เอส เอฟ ที ดอท โอ ซึ่งสามารถสร้างบทสนทนานะคะที่เหมือนมนุษย์จากการป้อนข้อมูลง่ายๆแล้วก็มีแอป เอ ไอ ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถทำภาพเคลื่อนไหวจากภาพนิ่งนะคะสร้างอวตารในภาพยนตร์แต่งเพลงเขียนเรียงความบทความต่างๆทำให้ผู้คนในหลากหลายสาขาอาชีพนะคะก็เริ่มจะกลัวว่า เอ ไอ เนี่ยมันจะสามารถมาแทนมนุษย์เช่นสมาคมนักเขียนแห่งอเมริกานะคะหรือว่า ดับเบิลยู จี เอ แล้วก็สมาคมนักแสดงแห่งอเมริกากำลังต่อสู้นะคะเรื่องของการใช้ เอ ไอ ในการเขียนบทและการแสดงค่ะทั้งนี้นะคะสมาคมนักเขียนแห่งอเมริกาต้องการควบคุม เอ ไอ ในการเขียนบทกระทั่งมีการประท้วงเรียกร้องเมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปค่ะขณะที่ทางสมาคมนักแสดงนะคะต้องการความมั่นใจนะคะว่าสมาชิกของสมาคมสามารถควบคุมการใช้ตัวตนดิจิทัลของพวกเขาได้และได้รับเงินค่าตอบแทนที่เหมาะสมค่ะและอาจจะมีการประท้วงนะคะถ้าหากยังไม่ได้ข้อสรุปกับทางค่ายหนังยักษ์ใหญ่ๆในการใช้ เอ ไอ ในการทำงานภาพยนตร์ค่ะจะเห็นได้ว่าเรื่องของ เอ ไอ นั้นนะคะไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการอำนวยความสะดวกนะในเรื่องของการที่เราจะดูเรื่องของความบันเทิงนะคะแต่ว่าในส่วนการทำงานเอง เอ ไอ ก็เข้ามามีบทบาทเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะตอนนี้นะคะ เอ ไอ เนี่ยมีความอัจฉริยะมากๆและมันก็สามารถที่จะเขียนเพลงนะคะช่วยเขียนบทนะคะช่วยเขียนข่าวช่วยให้เราเนี่ยหาข้อมูลต่างๆได้โดยง่ายเลยทีเดียวนะคะซึ่งเนี่ยแหละค่ะก็เรียกว่าเป็นดาบสองคมนะคะเป็นทั้งข้อดีแล้วก็เป็นทั้งข้อเสียด้วยนะคะ พอพูดถึงเรื่องของ เอ ไอ นะคะที่จะมาแทนกำลังคนแล้วค่ะไปกันที่ประเทศญี่ปุ่นกันบ้างนะคะเป็นงานเสริมงานหนึ่งนะคะที่เรียกได้ว่าเอ่อไม่ค่อยจะดีนักหรือเปล่าเพราะว่าถูกจับกุมนะคะหลังจากชายชาวญี่ปุ่นเนี่ยนะคะรับจ้างขโมยการ์ดโปเกมอนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ใบเป็นงานเสริมค่ะ ข้อมูลนี้นะคะจากทาง แบไต๋ ดอท คอม นะคะในช่วงที่ผ่านมาค่ะการ์ดโปเกมอนเนี่ยได้กลายเป็นของสะสมนะที่มีมูลค่าสูงมากๆนะคะด้วยมูลค่าที่มหาศาลแน่นอนนะคะว่ามันเนี่ยก็เลยส่งผลให้กับนักสะสมทั่วโลกเนี่ยนะคะอยากจะนำเงินมาลงทุนกับการ์ดเหล่านี้ค่ะผลกระทบกระแสนิยมนี้นะคะก็ทำให้การ์ดเนี่ยหายากบางใบมีราคาที่สูงราคาพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะและก็เมื่อการ์ดเหล่านี้เนี่ยเริ่มมีเงินลงทุนจำนวนมากเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนนะคะว่ากลุ่มอาชญากรก็เริ่มขยายตัวมาหาผลประโยชน์กับการ์ดเหล่านี้เช่นกันค่ะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมีชายชาวญี่ปุ่นเนี่ยจากเมืองโอกินาวานะอายุ สามสิบห้า ปีที่ชื่อว่ามาซากิโอโมรินะคะถูกตำรวจโตเกียวจับกุมข้อหาขโมยการ์ดโปเกมอนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ใบจากร้านขายการ์ดในย่านอากิบะเมืองโตเกียวค่ะทุกอย่างเริ่มจากการที่โอโมรินะคะได้ลงประกาศรับงานเสริมในกลุ่มยามิไบโตะนะคะหรือว่ากลุ่มรับจ้างทำงานด้านมืดซึ่งสามารถลงประกาศได้ตามโซเชียลมีเดียอย่างง่ายดายค่ะงานเหล่านี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นงานที่เป็นงานเสี่ยงนะที่เจ้าตัวเนี่ยรับทำครั้งเดียวแม้จะเป็นงานที่ได้รับค่าตอบแทนจากผู้ว่าจ้างสูงก็ตามนะคะหลังจากที่โอโมริเนี่ยหาผู้ว่าจ้างได้แล้วค่ะเจ้าตัวเนี่ยก็วางแผนนะบินไปย่านอากิบะหรือว่าอากิฮาบาระนะคะเพื่อขโมยการ์ดโปเกมอนจากร้านที่ผู้ว่าจ้างมอบหมายเอาไว้หากโอโอโมริเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าสามารถขโมยการ์ดทั้งหมดได้ตามที่ว่าหมายได้สำเร็จเนี่ยก็จะได้รับเงินจากผู้ว่าจ้างหนึ่งล้านเยนนะหรือเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ สองแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทค่ะในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานะคะโอโมริเนี่ยได้ใช้เงินส่วนตัวนะคะเช่ารถจากอิบารากินะคะขับไปยังร้านขายการ์ดในย่านอากิบะและในวันที่ สิบสอง เมษายนนะในช่วงเวลาตีห้าค่ะโอโมริเนี่ยนะคะก็ไปที่ร้านการ์ดดังกล่าวเพื่อลงมือก่อเหตุนะคะเจ้าตัวเนี่ยมีการทุบกระจกของร้านนะในขณะนั้นเองนะไม่มีใครอยู่ค่ะจากนั้นนะคะก็ทำการบุกรุกเพื่อลงมือขโมยการ์ดโปเกมอนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ใบตามที่ผู้ว่าจ้างเนี่ยมอบหมายค่ะการ์ดทั้งหมดนี้นะคะมูลค่ารวมๆแล้วเนี่ยอยู่ที่มากกว่า หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านเยนนะหรือประมาณ สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะแพงซะยิ่งกว่าค่าจ้างซะอีกนะคะซึ่งหลังจากการทำโจรกรรมสำเร็จแล้วค่ะโอโมรินะคะได้มีการนำการ์ดที่ขโมยเนี่ยไปยังจุดนัดพบที่สวนสาธารณะอิบารากิและก็มอบมันให้กับผู้ว่าจ้างเวลาต่อมานะคะโอโมริก็ได้รับแจ้งให้ไปเจอผู้ว่าจ้างเพื่อรับค่าจ้างที่จุดนัดพบเมื่อไปถึงกลับไม่มีใครนะคะหลังจากที่โอโมริถูกตำรวจจับกุมเนี่ยเจ้าตัวก็ให้เหตุผลนะคะว่าที่ทำไปเนี่ยก็เพราะว่าต้องการเงินเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตหลังจากหมดเนื้อหมดตัวไปกับการพนันค่ะซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวให้ปากคำเสร็จนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็มีการใช้สมาร์ทโฟนของโอโมริตามหาตัวผู้ว่าจ้างในขณะนี้ที่ยังมีการ์ดโปเกมอนที่ขโมยไปครอบครองอยู่ค่ะ ฟังดูแล้วนะคะไม่ค่อย work แน่นอนนะคะทั้งเรื่องของการงานเสริมนะด้านมืดแล้วก็เรื่องของการไปขโมยการ์ดโปเกมอนซะอย่างนั้นนะคะในช่วงนี้ค่ะเรามาติดตามรับฟังกันต่อนะกับเรื่องราวนะคะของ TikTok นะแน่นอนค่ะเป็นแอปพลิเคชันนะที่หลายๆคนนะบอกว่าติดมากๆเลยนะคะต้องเข้าไปดูทุกวันนะคะว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยนะคะ TikTok เนี่ยเขามีจุดหมายต้องเรียกเป็นหมุดหมายใหม่นะคะนั่นคือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะแอปพลิเคชันที่นำเสนอวิดีโอสั้นๆอย่าง TikTok นะคะกำลังได้รับความนิยมอย่างมากจากผู้คนทั่วโลกค่ะข้อมูลล่าสุดนะคะในเดือนเมษายนที่ผ่านมาได้ชี้ให้เห็นว่าประเทศที่มีการใช้งาน TikTok มากที่สุดในโลกนะคะก็คือสหรัฐอเมริกานะคะจำนวนผู้ใช้งานเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านคนตามด้วยอินโดนีเซียนะคะผู้ใช้งานประมาณหนึ่งร้อยสิบสามล้านคนแล้วก็บราซิลผู้ใช้งานเนี่ยมากถึงแปดสิบห้าล้านคนค่ะเส้นทางในการเติบโตนะคะของ TikTok เนี่ยก็มาจากการที่บริษัท ByteDance นะคะของจีนเนี่ยรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆนะคะล่าสุดเนี่ยทางบริษัทก็ประกาศแผนการทุ่มเทงบประมาณลงทุนกับการพัฒนา TikTok ในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นจำนวนมากกว่าพันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้นะคะจะกำลังกลายไปเป็นหมุดหมายใหม่ของ TikTok นะคะการลงทุนประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะเป็นการขยายฐานผู้ใช้งานเดิมที่มีอยู่แล้วให้กว้างออกไปค่ะเนื่องจากว่าแถบนี้เนี่ยนะคะมีประชากรรวมกันมากเกินหกร้อยสามสิบล้านคนและครึ่งหนึ่งในนี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มคนที่มีอายุต่ำกว่าสามสิบปีนะคะซึ่งแน่นอนค่ะกลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของ TikTok ค่ะนอกจากการขยายกลุ่มประชากรแล้วนะคะ TikTok ก็ยังวางแผนที่จะมีการขยับขยายการใช้งานแอปพลิเคชันให้ครอบคลุมการทำธุรกรรมทางการเงินเป็นอีคอมเมิร์ซค่ะแม้ว่าจะต้องแข่งกับแอปพลิเคชันรายใหญ่อย่าง Shopee หรือว่า Lazada ก็ตามนะคะซึ่งด้วยเหตุนี้ค่ะการทุ่มเทเงินพัฒนาระดับพื้นฐานเป็นพันล้านเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งสำคัญนะคะซึ่งทางด้านของ ซี อี โอ TikTok นะคะชูซีชิวนะคะบอกว่าทางบริษัทเนี่ยเขามีการวางแผนนะคะในการลงทุนด้วยเงินจำนวนพันล้านดอลลาร์สหรัฐในการพัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับใช้งานในอินโดนีเซียรวมถึงประเทศในแถบตะวันออกเฉียงใต้ค่ะโดยเริ่มต้นในปีถัดไปนะคะแม้จะยังไม่มีรายละเอียดในการพัฒนาของชัดเจนเท่าไหร่นะคะแต่ก็คาดการณ์ว่าการลงทุนครั้งนี้เนี่ยน่าจะครอบคลุมถึงการจ้างงานการโฆษณาแล้วก็การสนับสนุนให้ผู้ค้ารายย่อยเนี่ยร่วมงานร่วมร้านใน TikTok กันมากขึ้นนะคะอย่างก็ตามแล้วค่ะคุณผู้ฟังคะการพัฒนา TikTok ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งนี้เนี่ยนะคะไม่ได้เป็นเส้นทางที่ราบรื่นเหมือนกับโรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะเนื่องจากแต่เดิมแล้วนะคะ TikTok เนี่ยก็ยังคงต้องเผชิญนะกับปัญหาความปลอดภัยของข้อมูลและการเผยแพร่เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมในแอปพลิเคชันนี้นะคะซึ่งก็เป็นประเด็นสำคัญที่หลายประเทศนั้นกำลังหวั่นวิตกแล้วก็เริ่มจะมีแนวโน้มจะแบน TikTok นะคะไม่ว่าจะเป็นที่สหรัฐอเมริกานะคะหรือว่าอินโดนีเซียหรือว่าเวียดนามที่แม้จะยังไม่มีการแบนเด็ดขาดแต่ก็มีการแสดงถึงความกังวลในด้านของการใช้งานค่ะข่าวประกาศการลงทุนครั้งใหม่ของ TikTok นี้นะคะก็เป็นที่น่าจับตามองโดยเหล่าคู่แข่งผู้พัฒนาแอปพลิเคชันรวมถึงนานาประเทศนะคะที่มีการกังวลด้านความปลอดภัยในความมั่นคงของข้อมูลแต่ก็อยู่ในความสนใจของผู้ใช้งานนะคะที่ชื่นชอบ TikTok ด้วยเช่นเดียวกันค่ะซึ่งก็ต้องดูนะคะว่าการลงทุนที่เขาจะมีการบูมนะคะโดยเฉพาะอย่างที่บอกไปคือประเทศไทยเนี่ยมีผู้ที่นิยมเล่น TikTok นะน่าจะมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วนะคะก็ต้องรอติดตามว่าเส้นทางนี้นะในการลงทุนนะจะเป็นอย่างไรแล้วก็การจะปรับแอปนี้ให้เป็น อีคอมเมิร์ซ ที่สามารถที่จะทำธุรกรรมการเงินได้ด้วยเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะข้อมูลนี้ขอบคุณด้วยนะคะจากทางลงทุนศาสตร์ค่ะ พูดถึงเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะอะไรที่เราไม่เคยเห็นเนี่ยมันก็ได้เห็นใช่ไหมคะคุณผู้ฟังคะแน่นอนค่ะที่เกาหลีตอนนี้นะคะบริษัทเกาหลีค่ะทดลองนะคะขายทองในตู้กดอัตโนมัตินะคะมียอดขายหกร้อยห้าสิบเก้าล้านบาทภายในเก้าเดือนค่ะชี้นะคะคนสนใจลงทุนกับทองมากขึ้นเพื่อความปลอดภัยค่ะข้อมูลนี้นะคะจากทาง ยู พี ไอ และข่าวสดออนไลน์ค่ะสำนักข่าวต่างประเทศนะคะรายงานความนิยมของทองคำแท่งกำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในร้านสะดวกซื้อทั่วเกาหลีใต้ค่ะเนื่องจากมูลค่าดังกล่าวนี้นะคะแข็งค่าขึ้นท่ามกลางแรงกดดันด้านเงินเฟ้อที่แข็งแกร่งทั่วโลกค่ะบริษัท จี เอส Retail นะคะกลุ่มธุรกิจค้าปลีกชั้นนำของเกาหลีใต้ยืนยันเมื่อช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะว่ายอดขายทองคำแท่งในตู้กดอัตโนมัติเนี่ยมูลค่ารวมสิบเก้าล้านดอลลาร์นะคะหรือว่าอยู่ที่ราวหกร้อยห้าสิบเก้าล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะคะในช่วงเก้าเดือนเนี่ยหลังสิ้นสุดการทดลองเครื่องจำหน่ายทองคำในเดือนพฤษภาคมค่ะทองคำแท่งที่จำหน่ายผ่านเครื่องจำหน่ายอัตโนมัตินี้นะคะได้รับการทดลองค่ะเมื่อช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้วที่ร้านค้าห้าแห่งนะคะรวมไปถึงร้านสะดวกซื้อ จี เอส ยี่สิบห้า สองแห่งค่ะจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทองคำห้าประเภทนะคะน้ำหนักตั้งแต่ หนึ่งจุดแปดเจ็ดห้า กรัมไปถึงเจ็ดสิบห้ากรัมเช่นเดียวกับเหรียญที่ระลึกค่ะ โดยทางด้านของราคาทองคำนะคะมีราคาที่ผันผวนทุกวันตามการประมวลประเมินมูลค่าทองคำระดับสากลนะคะโดยความนิยมของทองคำแท่งในร้านค้าทำให้บริษัทเนี่ยต้องเพิ่มจำนวนร้านค้าที่มีทองคำแท่งยี่สิบเก้าแห่งมีแผนจะเพิ่มเป็นห้าสิบแห่งในสิ้นปีนี้นะคะตัวแทนบริษัทค่ะ จี เอส Retail เนี่ยได้พูดเปิดเผยข้อมูลนะคะกับทางสำนักข่าวค่ะบอกว่าทองคำแท่งที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเนี่ยก็คือทองคำแท่งที่เล็กที่สุดนะคะ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ออนซ์หรือว่า สามจุดเจ็ด กรัมปัจจุบันนี้นะคะราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้าดอลลาร์ก็คือสอง อ่า เจ็ดพันแปดร้อยห้า บาทค่ะผู้คนนะในช่วงอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ยเป็นผู้ซื้อหลักนะคะโดยซื้อทองคำจริงเพื่อลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะในช่วงเวลาเช่นนี้เมื่อมูลค่าเวลาของอ่าทองคำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องนะคะราคาทองคำเนี่ยเริ่มพุ่งขึ้นในเดือนมีนาคมท่ามกลางการล่มสลายของธนาคารซิลิคอนแวลลีย์แล้วก็ผู้คนนะที่หันไปหาทองคำเพื่อความเป็นที่ปลอดภัยนั่นเองนะคะซึ่งทางด้านของศาสตราจารย์ลีอึนฮีมหาวิทยาลัยอินฮาค่ะได้มีการเปิดเผยนะคะว่าอัตราเงินเฟ้อที่ไม่คงที่และวิกฤตของ เอส วี บี ดูเหมือนจะทำให้ผู้คนจำนวนมากเนี่ยสนใจสินทรัพย์ต่อต้านเงินเฟ้ออย่างเช่นทองคำนะคะแต่ว่าทองคำแท่งที่ซื้อในร้านสะดวกซื้อเนี่ยเหมือนจะเป็นการทำเพื่อความสนุกสนานมากกว่าการลงทุนจริงจังนะคะโดยอาจารย์เองก็เชื่อว่าความนิยมของทองคำแท่งเหล่านี้เนี่ยก็มีสาเหตุหลักจากการเข้าถึงได้ง่ายในร้านสะดวกซื้อนั่นเองค่ะ แต่ก็ดีไม่น้อยใช่ไหมคะผู้ฟังคะว่าเราสามารถจะซื้อทองได้ผ่านเครื่องกดนะแต่ก็ต้องดูเหมือนกันนะคะว่าเป็นทองคำแท้จริงหรือเปล่านะคะแล้วก็เอ่อเรื่องของน้ำหนักเนี่ยมันจริงหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราซื้อในร้านทองใช่ไหมคะก็จะมีการชั่งให้ดูว่าประมาณเท่านี้เท่านี้เท่านี้แต่ว่าถ้าอัตโนมัติเนี่ยเขาก็จะมีการลงระบบเอาไว้ด้วยอัตโนมัตินั่นเองแต่ก็ทำให้เอาต้องเรียกว่ายอดการซื้อเนี่ยมันมันเพิ่มมากขึ้นเพราะว่ามันสะดวกสบายไม่ต้องเดินเข้าร้านนะคะ ไปกันที่สวีเดนกันบ้างค่ะตอนนี้นะสวีเดนค่ะกำลังจะกลายเป็นประเทศปลอดบุหรี่แห่งแรกในสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ค่ะ ข้อมูลนี้นะคะจากฐานเศรษฐกิจค่ะนิยามของประเทศปลอดบุหรี่นะคะก็หมายถึงว่าต้องมีประชากรที่สูบบุหรี่น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ละวันนะคะซึ่งสวีเดนเนี่ยเป็นประเทศที่มีจำนวนประชากร สิบจุดห้า ล้านคนอัตราผู้สูบบุหรี่ต่ำที่สุดในสหภาพยุโรปหรือ อี ยู เป็นเวลาหลายปีแล้วค่ะโดยในปี สองพันสิบเก้า นะคะมีชาวสวีเดนที่อายุมากกว่า สิบห้า ปีเพียง หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่สูบบุหรี่ทุกวันค่ะซึ่งเป็นอัตราที่ต่ำที่สุดนะคะในบรรดาประเทศสมาชิก อี ยู ค่ะ หน่วยงานด้านสถิติของยุโรปนะยูโรสแตทนะคะบอกว่าอัตราเฉลี่ยของการสูบบุหรี่ในทั้ง ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ประเทศของสหภาพยุโรปนั้นนะคะอยู่ที่ สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันค่ะข้อมูลจากสำนักงานสาธารณสุขของสวีเดนยังแสดงให้เห็นว่าอัตราการสูบบุหรี่ในสวีเดนนั้นลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะจนแตะที่ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมาค่ะคาริน่า แอสเตอร์สันนะคะชาวเมืองสต็อกโฮล์มผู้หนึ่งนะคะบอกว่าเป็นเพราะผู้คนในสวีเดนเนี่ยชอบวิถีชีวิตที่ถูกสุขลักษณะการสูบบุหรี่เป็นสิ่งที่เธอนั้นไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจนะคะแล้วเธอก็ไม่ค่อยชอบกลิ่นแต่เธอก็ยังต้องการดูแลร่างกายอีกด้วยนะคะซึ่งหน่วยงานสวีเดนเนี่ยบอกว่ากิจกรรมต่อต้านการสูบบุหรี่ภายในประเทศนั้นมีส่วนทำให้ผู้คนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นในหลายด้านรวมไปถึงอัตราการเกิดมะเร็งที่ปอดก็ลดลงด้วยค่ะ ทางด้านของเลขาธิการสมาคมโรคมะเร็งแห่งสวีเดนโอริกาอาเฮดนะคะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยสวีเดนนะคะดำเนินการหลายอย่างเพื่อเป็นการต่อต้านการสูบบุหรี่ทั้งการจำกัดการสูบบุหรี่ในที่สาธารณะนะคะอย่างที่สนามเด็กเล่นในโรงเรียนนะคะซึ่งดำเนินการมานานหลายปีแล้วค่ะต่อมานะคะก็เพิ่มการห้ามสูบบุหรี่ในร้านอาหารกลางแจ้งแล้วก็ตามป้ายรถประจำทางเพิ่มภาษีบุหรี่นะปรับเปลี่ยนกฎต่างๆเพื่อเป็นการควบคุมวิธีการขายบุหรี่ค่ะโดยทางด้านของโทเวอร์มารีนาโซเบิร์กนะคะนักวิจัยจากคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยสต็อกโฮล์มนะคะบอกว่ากฎต่างๆในการห้ามสูบบุหรี่ของสวีเดนเนี่ยได้ผลักดันนะคะให้บรรดานักสูบเนี่ยออกห่างจากพื้นที่สาธารณะและตอนนี้นะกำลังส่งสัญญาณไปยังผู้สูบบุหรี่เหล่านั้นว่าสิ่งนี้เนี่ยจะกลายเป็นที่แบบต้องบอกว่าไม่ยอมรับในสังคมนะสังคมต่อต้านนั่นเองนะคะไม่มีควันบุหรี่ก็จริงเขาบอกว่าไม่มีก็จริงแต่ว่าเรื่องของนิโคตินนั้นอาจจะไม่ลดลงนะคะเดี๋ยวก็ตามแล้วค่ะก็ยังมียาสูบนะในรูปแบบอื่นๆนะคะที่ยังคงได้รับความนิยมในสวีเดนนะคะเขาเรียกว่าสนูตนะคะ เอส เอ็น ยู เอส ค่ะสนูตหรือว่าผงยาสูบเปียกนะคะที่ใส่ไว้ในปากข้างๆกับฟันค่ะ ผู้ผลิตสนูตเนี่ยนะคะเขากล่าวว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนี้นะคะช่วยในการลดอัตราการสูบบุหรี่แต่ว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยบอกว่าสนูตเนี่ยเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะที่ทำให้คนนั้นติดนิโคตินซึ่งเป็นสารเสพติดหลักในยาสูบค่ะสนูตนะคะอาจจะช่วยให้คนสูบบุหรี่ลดลงได้อันนี้เป็นคำพูดของทางกระทรวงสาธารณสุขสวีเดนนะคะสนูตเนี่ยเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะที่ทำให้คนติดนิโคตินซึ่งเป็นสารเสพติดหลักในยาสูบจริงอยู่นะคะว่าการสูบบุหรี่เนี่ยเป็นอันตรายมากกว่าสิ่งอื่นๆรวมทั้งสนูตแต่การใช้สนูตนะคะก็ก่อให้เกิดความเสี่ยงกับสุขภาพมากมายรวมไปถึงจมูกด้วยนะคะด้านสำนักข่าว เอ พี เนี่ยรายงานว่าสนูตเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมสวีเดนค่ะซึ่งได้รับความนิยมนะจนประเทศนี้เรียกร้องให้มีการยกเว้นการห้ามใช้ยาสูบไร้ควันเมื่อเข้าร่วมสหภาพยุโรปนะในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบห้า ค่ะทางด้านของแพทริก ฮิลดินสันนะคะโฆษกของบริษัท Swedish Match นะคะผู้ผลิตสนูตอันดับต้นๆของสวีเดนบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยควรกระตุ้นให้อุตสาหกรรมยาสูบเนี่ยพัฒนาทางเลือกที่เป็นอันตรายน้อยลงสำหรับการสูบบุหรี่นะคะเช่นสนูตและก็บุหรี่ไฟฟ้าค่ะขณะที่องค์การอนามัยโลกนะคะบอกว่าหากรวมสนูตและผลิตภัณฑ์ลักษณะคล้ายๆกันนี้เนี่ยก็ถือว่าสวีเดนเนี่ยมีประชากรวัยผู้ใหญ่นะคะที่ใช้ยาสูบมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้อัตราการสูบบุหรี่ของสวีเดนใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยของโลกค่ะการเปลี่ยนการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นอันตรายชนิดหนึ่งนะคะไปสู่ผลิตภัณฑ์อีกชนิดหนึ่งนั้นไม่ใช่วิธีในการแก้ปัญหาค่ะ ก็พูดง่ายๆนะคะว่าถึงแม้สวีเดนจะมีการเคลมนะว่าว่าที่ประเทศเนี่ยมีการลดการสูบบุหรี่ก็จริงนะคะแต่ว่าถ้าเรื่องของการเสพติดนิโคตินนะ ยังไม่ลดนะคะเพราะว่าที่สวีเดนอย่างที่บอกไปนะคะว่ามีเรื่องของอ่าการใช้ยาสูบนะซึ่งยาสูบตัวนี้ในบ้านเขาเนี่ยเรียกว่าสนูตเนี่ยนะคะมันเป็นยาสูบที่มีนิโคตินเนี่ยเยอะมากในนั้นนะคะและผู้คนก็นิยมมากถึงขนาดที่ว่าไม่สามารถจะละทิ้งจากเจ้าสนูตนี้ได้ถึงแม้ว่าจะต้องเข้าร่วมกับสหภาพยุโรปก็ตามก็อยากจะมีกฎในการละเว้นนะของการสูบสนูตเกิดขึ้นนะคะซึ่งก็ไม่รู้ว่าในอนาคตนะคะสวีเดนเองอาจจะต้องมีเรื่องของวิธีการในการลดนิโคตินนะอาจจะเป็นปัญหาใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ นี่คือเรื่องของเราทั้งหมดในวันนี้นะคะคุณผู้ฟังที่เรามาพูดคุยกันในรายการ All Around the World นะคะซึ่งคุณผู้ฟังสามารถที่จะติดตามรับฟังรายการ All Around the World ได้ใหม่นะคะในช่วงเช้านะคะของทุกวันจันทร์ค่ะทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลธัญบุรีนะคะส่วนวันนี้ค่ะดิฉันอาทิตยาปกทานังและทีมงานลาคุณผู้ฟังไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ